สวัสดีครับ พบกับผมพีทธีรวัฒน์อีกครั้งกับพอดแคสต์ย่างสู่สิบแปดใน episode นี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะครับ ก็เป็นวันหยุดหรือว่าเอ่อบรรยากาศที่ดีมากเลยทีเดียว เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อนของพวกเรานะครับ ในวันที่เราได้บันทึกออกอากาศกัน แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ได้เชิญชวนนะครับ รุ่นน้องคนหนึ่งของผมมา ก็เป็นรุ่นน้องมห้าทับสิบนะครับ จะรู้จักกันบ้างหรืออาจจะไม่รู้จักก็วันนี้ก็อาจจะได้มารับฟังเรื่องราวของเธอกันนะครับ วันนี้ก็พบกับไอซ์ชญานิลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ถือว่ามีฐานะในในด้านของความเป็นรุ่นพี่กับรุ่นน้องอะไรประมาณนี้คือเราก็เหมือนคนแก่สัมภาษณ์เด็ก <laughs> ประมาณนั้น ก็ถือว่ามาเล่าประสบการณ์กันดีกว่าเนาะก็คำถามแรกก็คือความแตกต่างของความรู้สึกของไอซ์เนี่ยในช่วงม.ต้นกับม.ปลายเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
โอเคสำหรับหนูอ่ะมันต่างกันมากเลยนะหลายอย่างอยู่อะค่ะแต่หนูขอยกตัวอย่างเป็นความกล้าแสดงออกของตัวเองแล้วกันนะพี่ เพราะช่วงมต้นน่ะหนูไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมากเท่าตอนมปลายแต่ว่าไม่ใช่ว่าตอนมต้นน่ะหนูไปเฟกอะไรใส่ใครนะพี่แต่ในหลายๆอย่างในตอนมต้นน่ะหนูไม่กล้าทำยกตัวอย่างเช่นการเต้นนะพี่มันรวมไปถึงการออกไปพูดหรือออกไปร้องเพลงในที่ที่มีคนเยอะๆด้วยตอนมต้นแค่เพื่อนในห้องหนูยังเขินเลยอะแต่พอมันทำไปเรื่อยๆมันก็ชินแหละพี่ความตื่นเต้นก็ลดลง คือเอาง่ายๆนะพี่ตอนนั้นน่ะคนในครอบครัวตัวเองหนูยังเขินเลยแบบไม่กล้าร้องเพลงให้พ่อแม่ฟังอะพี่ตอนนี้ก็กล้าร้องแล้วแล้วก็เรื่องเต้นนะตอนมต้นคือไม่ได้เลยนับครั้งได้เลยอะพี่คือแบบมันจะนานๆทีเลยพอเริ่มขึ้นมปลายคือแบบแทบจะเป็นดาวติ๊กตอกอยู่แล้ว ในความคิดหนูตอนนั้นนะคือเราเจอเพื่อนใหม่ๆเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือการกล้าแสดงออกเนี่ยก็คือในช่วงที่ว่าเราอยู่โรงเรียนได้ไหมประมาณนั้นไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็คือในช่วงที่อยู่โรงเรียนเนี่ยอาจจะมีความที่แบบสนิทกับเพื่อนมากขึ้นทำให้เกิดการกล้าแสดงออกมากขึ้นก็เลยเกิดคำถามนี้ก็คือสิ่งที่ประทับใจของไอซ์เนี่ยในช่วงเรียนที่โรงเรียนเนี่ยคือช่วงออนไซต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็ หลักๆเลยก็คงจะเป็นการได้เจอเพื่อนนะคะแล้วหนูรู้สึกว่าการเรียน onsite อ่ะ หนูมีความกระตือรือร้นที่จะเรียนมากกว่าการเรียนออนไลน์อ่ะพี่มันได้นั่งอยู่กับเพื่อนตัวเป็นๆได้เจอครูที่สอนอยู่ข้างหน้าตัวเป็นๆคือมันได้อรรถรสมากกว่าพี่ไปเรียนที่โรงเรียนมันยังได้เดินไปมองในที่กว้างๆอย่างเช่นตอนกลับบ้านอย่างเงี้ยก็ได้เดินไปที่ท่ารถเพื่อจะไปขึ้นรถเมล์อะไรแบบเนี้ย อ่าแต่อยู่ในบ้านอะบางทีมันก็อึดอัดอะพี่ แล้วก็ส่วนตัวหนูนะบางทีมันไม่เต็มที่ในการเรียนเท่ากับการไปเรียนที่โรงเรียนด้วยอะค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากเลยก็ถือว่าเราเป็น เป็นการที่ว่าเราได้ออกไปสัมผัสในสิ่งต่างๆเราทำให้ได้ประสบการณ์ข้างนอกมากกว่าที่บ้านเนาะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ย ไอซ์เนี่ยเคยไปประกวดร้องเพลงใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แต่เพียงกาลเวลาอันหมุนเวียน หรืออาจผลัดเปลี่ยนเปลี่ยนรักโคลน รอดรักจากก่อนกอดสวมกอดยังถาวร ติดเตือน เมื่อยามอาทิตย์ลอยคล้อยตาม
รู้สึกยังไงในตอนนั้นแล้วก็ ฟีตแบ็กหลังจากนั้นเราได้อะไรมาบ้างในตอนที่ประกวดร้องเพลงนะ
ค่ะผลลัพธ์จากการที่ได้ไปประกวดอ่ะมันก็มีแพ้บ้างชนะบ้างงานเล็กบ้างงานใหญ่บ้างคือหนูคิดว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรขอแค่เรารู้ว่าเราอะทำเต็มที่ก็พอมันเหมือนเป็นการฝึกประสบการณ์ไปด้วยอะค่ะเอาจริงๆการแข่งหรือการประกวดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเรื่องราวมากมายวันนี้หนูก็น่าจะเล่าไม่จบ มันมีหลายอารมณ์มากดราม่ายังมีเลย แล้วตอนนี้หนูก็ไม่สามารถเล่าเรื่องนี้ได้เพราะว่าหนูจะร้องไห้กลางรายการเอา เอาเป็นว่าเคยไปแข่งที่ต่างจังหวัดครั้งแรกแล้วก็ เป็นการไปภาคอีสานครั้งแรกคือจังหวัดบุรีรัมย์ ไปที่นั่นก็มีแบบเรื่องราวดราม่ามากมายได้ร้องไห้ไปหลายยก แต่ในท่ามกลางดราม่ามากมายพวกนั้นเราก็ได้เห็นว่าในช่วงเวลาที่เราแบบ รู้สึกแย่หรือว่าอ่อนแอตอนนั้นน่ะใครที่อยู่ข้างๆเราแล้วก็รักเราจริงอะค่ะ
โอเค เรารู้สึก ยังไงกับการมีความรักไหมเรารู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เรียกว่าความรัก ในทัศนะของเรา
อืมหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักที่นอกจากครอบครัวนอกจากเพื่อนเนี่ยก็คือการมีแฟนใช่ไหมคะ หนูก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะแบบรักใครชอบใครอ่ะ ควรจะเห็นค่าและให้ความสำคัญกับคนรักที่ต้องมีเลยคือความซื่อสัตย์แล้วก็ ที่สำคัญอะต้องมีความเข้าใจกันให้มากๆมีปัญหาก็ต้องช่วยกันแก้ไขแล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะ การมีความรักสำหรับหนูอะมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะเหมือนว่าเราได้สมาชิกในครอบครัวเพิ่มมาเลยอะมีอะไรก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่องคือมันดีทุกอย่างเลยค่ะขอแค่พากันไปในทางที่ดีประมาณนี้ค่ะ
เป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างจากสิ่งที่คิดว่ามันสอนเราหรือว่าเราผ่านมาเนี่ยเกือบเรียกได้ว่าจะสิบเจ็ดปีเกือบสิบแปดปีแล้วเนี่ยอะไรที่มันเรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีหรือว่าสอนเราได้บ้าง
สิ่งที่ได้มาแล้วก็จะจำฝังหัวสมองเลยเนี่ยก็คือความไม่ประมาทค่ะคือชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนนะคะมันจะจากกันเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้คือหนูก็พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดถ้ามีเวลาได้อยู่กับคนรักหรือว่าแบบครอบครัวเพื่อนหรือว่าแฟนเนี่ยจะทำให้เวลานั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันที่สุดเช่นการนั่งคุยนั่งเล่นหรือว่าการกินข้าวด้วยกันนะคะแค่นี้มันก็เป็นความสุขแล้ว ทุกวันนี้เวลาแฟนจะขับรถออกไปไหนเนี่ยหนูจะบอกตลอดว่าขับรถดีๆนะรักนะเนี่ยหนูจะพูดแบบนี้ทุกครั้งเพราะว่าอืมเคยสูญเสียแฟนคนแรกไปเพราะอุบัติเหตุจากการขับรถอืมไปแบบไม่ได้ร่ำลาไม่ได้บอกรักพอมาตอนเนี้ยเลยรู้สึกว่าเราจะต้องบอกรักคนปัจจุบันในทุกๆวันเพราะเรากลัวว่าพรุ่งนี้ตื่นมาเราจะมาเสียใจว่าเราไม่ได้บอกรักเขาเป็นครั้งสุดท้ายประมาณนี้ค่ะ
โอเค แล้วก็จะอายุสิบแปดในในอีกไม่กี่ปีเนี่ยไอซ์มีเรียกว่าเป้าหมายอะไรบ้างที่จะทำต่อจากจากนั้นบ้างไหม
ตอนเนี้ยหนูก็แค่คิดคิดไว้อะพี่แต่ว่ามันยังไม่มีความมั่นใจอะไรในตัวเองเลย
โอเคสิ่งสุดท้ายที่ไอซ์อยากจะบอกผู้ฟังมีอะไรบ้างเชิญเลยครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนที่ฟังอยู่ว่าดูแลตัวเองด้วยนะคะพยายามใส่ใจคนที่เรารักให้มากๆแต่แคร์ความรู้สึกคนอื่นแล้วก็หันมาแคร์ความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆรวมไปถึงอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตด้วยค่ะขอให้ผ่านมันไปให้ได้นะคะสู้ๆค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีมากสำหรับไอซ์นะครับโดยวันนี้ก็ได้รับเกียรติอย่างมากจากเธอที่ได้มาเล่าเรื่องประสบการณ์ต่างๆแล้วแล้วก็เรื่องราวต่างๆมากมายทั้งสุขทั้งทุกข์ก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาให้หลายๆคนแล้วก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของความรักให้หลายๆคนก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องไอซ์มากที่ได้มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ใน episode ต่อไปจะเชิญใครมาสัมภาษณ์นั้นก็ คอยติดตามรับชมรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและพอดแคสต์ ย่างสู่สิบแปดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ